งัดคันขึ้นเลยลูกงัดคันขึ้นลูกงัดคันขึ้นสูงๆลูกเออนั่นแหละ โอ้ยกเท้าเลยเหรอ
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
สู้เข้าสู้เข้า งัดคันขึ้นนะลูก ให้ปลายคันมันขึ้นดิให้ปลายคันมันขึ้นดิ
ตัวมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
เออนั่นแหละ งัดคันขึ้นลูกงัดคันขึ้น
นี่ไงอุ้ย
อ่า
จะต้อง ดูหนักมาก
ตู้ไหนตู้ตัวใหญ่จริงเปล่า
เหมือนตัวเหมือนตัวเดิมเลย
ตัวเล็กอยู่
โอ้ยโกหกว่า
ปลาไม่ใหญ่แต่มันหนัก
เก่งจังเลย
ได้
สู้หน่อย
มันลึก
สู้หน่อยสู้หน่อย สู้หน่อย เออนั่นแหละเออนั่นแหละเก่งมาก โอ้ยตัวใหญ่เว้ย ตัวใหญ่เว้ย เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งยกขึ้นเอาพลอยถ่ายดิ เอาต่อ
ปลาหนัก
โอ้ตัวนี้เชื่อง
เอาปลาเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
อ่าใหญ่กว่าเดิมหน่อยนึง
ใหญ่กว่าเดิมแรกๆนิดนึงเนาะ
แผลเลย
ตัวนี้ไม่สมประกอบมา
ตัวใหญ่
ให้มันรู้ซะบ้างว่าปลาใคร ถ่ายวิดีโอได้กด ถ่ายรูปได้นะตอนถ่ายวิดีโอก็ถ่ายรูปได้ มันไม่มีแรงดิ้นเลยตีดูดิมันไม่ดิ้นเลยอ่ะ
อ้าวเตี้ย
มันไม่สบาย ปลาไม่สบาย
โอ้ยนี่เล็ก ตัวเดิมหรือเปล่า
งัดคันขึ้นลูกเอองัดคันขึ้น
เออไอ้ตกมันแล้วว่า
ถ้าจะตัวใหญ่นะตี้
โอ้ยขึ้นยัง
ขึ้นไหมยัง
ยังเลย
ไม่ยอมขึ้นเลยเหรอ
ยกคันเบ็ดขึ้นมาเด็
เออยกคันขึ้น
ยกยกยกขึ้นแล้วเอาหมุนเอาเอาลงเอาลงแล้วก็ยก เออเออนั่นแหละ เอาลง เอาลงหน่อยแล้วหมุนหมุนเออยกเออเอาลง เอาลงเนี่ย
โอ้ยปลามันหนักอะ
หนักนะ
เออ
โดนใหญ่สิ
ใจจะตัวใหญ่
เออ ติดท่อแล้วมั้ง ไหนติดท่อแล้วมั้ง อ่ะยกขึ้นยกขึ้น ยกเออก็ละเออตู้มันอาหมุนเนี่ยเออ
โอ้ยปลาตัวหนักอะ
เออ เอาเว้ยเอาเว้ยเออ
<laughs> ทำไงอ่ะ
เว้ยโอ้โหเอา
ตัวนี้ไม่ป่วยมั้งเลยแบบสู้เต็มที่เลย
ชักเมื่อยแล้ว
อ่ะยกขึ้นยกขึ้น ยก
อืมสู้ไป
สู้มันสู้มันเออเออ
โอ้ยเบลเลอร์เลย
ตัวใหญ่ว่ะ
จานคืนเลย
ดูเบลเลอร์เลยโอ้
ลายเว้ย ลายเว้ย
หนักอะ
ตีถือถ่ายต่อดิ ถ่ายวิดีโออยู่